สวัสดีค่ะ 91 สนทนาตื่นมาให้เราคุยกันต่อจากช่วงเวลาที่คุยกับคุณนันสินีไปในช่วงเช้านะคะ ตื่นมาให้อ่านข่าวหน้าหนึ่งให้ฟัง แล้วคุณนันสินีก็จะเลือกเพลง เป็นเพลงอะไรก็ได้ แล้วแต่เธอจะเลือกนะคะ แต่ทุกเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรก็ตาม มันมีธรรมะอยู่ในนั้น เพราะธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมะก็เลยอยู่ในทุกที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะ เราก็นำมาพูดคุยกัน แล้ววันนี้คุณอัศนีเลือกเพลงที่เกี่ยวกับคนจากแดนไกล หมายถึงจาก ต่างจังหวัดเข้ามา ทำงานในเมืองกรุง แล้วก็มีคนที่ห่วงใยส่งความคิดถึงมาให้ แล้วก็ให้กำลังใจกันว่าอดทนหน่อยนะนะคะ ก็เลยจะชวนคุยเรื่องความอดทนค่ะวันนี้ ก่อนที่เราจะคุยเรื่องความอดทน เคยมีหลายท่านสงสัยว่าเอ๊ะอดทนมันอันเดียวกับเก็บกดหรือเปล่า <laughs> นะมันใกล้กันมากมันใกล้กันมากค่ะก็เลยชวนอย่างนี้ค่ะชวนดูตามรูปศัพท์เลยอดทนนะคะแล้วก็เก็บกด เราพิจารณาไปพร้อมๆกันเนาะ อดทน แล้วก็เก็บกด เราต้องรู้ก่อนว่าอดทนเนี่ยเป็นคุณธรรมขั้นสูงเลยนะคะและเป็น1ใน38ประการของมงคลอันสูงสุด มงคลอันสูงสุด38ประการมีความอดทนเป็นหนึ่งในนั้นและอยู่ในขั้นสูงด้วยนะคะแล้วในครั้งพุทธกาลโอ้ขอย้อนอดีตเลยนะคะ พระพุทธเจ้าได้สั่งพระสาวกที่ออกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาว่าอดทนความอดทนเลยนะคะเป็นอย่างแรกเพราะฉะนั้นโอ้ต้องเป็นคุณธรรมที่สูงส่งแน่ๆ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูคำว่าอดกับทนกันก่อน อดเนี่ยแน่นอนค่ะเวลาที่มีอะไรเข้ามา ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ยนะคะ มันก่อให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าความอยาก ความอยากได้ความติดใจความ ถือสาความหลงยึดหรือว่าโลภโกรธหลงหรือว่าราคะโทสะโมหะนั่นแหละนะคะทีนี้เนี่ยพอมันมาจู่โจมเราอย่างนี้เข้ามา เราอด อดไว้อดไว้ นะคะแล้วก็ทนได้ทนเอาไว้ทนเอาไว้กับสิ่งที่มาท้าทายเรา ท้าทายใจของเราให้มันเตลิดเปิดเปิงเพราะว่าเราคุยกันบ่อยว่าใจเนี่ยมันมีหน้าที่รับรู้แล้วก็ชูรส เพราะฉะนั้นสิ่งที่เข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยมันรับรู้ไม่พอมันชูรสต่ออีกนะคะเราก็เลยชวนมองว่า อดนะอดเรื่องนี้ไว้อดเรื่องที่มันจู่โจมเราเนี่ยอดกับมันให้ได้แล้วก็ทนมันให้ได้อันเนี้ยมันจะผ่านขึ้นไปใน step หนึ่งแล้วนะคะ ทีนี้เก็บกด เก็บกดเนี่ยรับอะไรมาแล้วเก็บ รับรู้มาทางตาหูจมูกกายใจแล้วเก็บอะค่ะ เก็บบันทึกไว้เลยนะ จริงๆแล้วแค่ เราคิดเรามีเจตนาเรามีจิตปักลงไปในอะไรก็ตามมันเก็บหมดมันเกิดเป็นความมีความเป็นหมดเลย เราก็เลยชวนมองว่าอาการเก็บเนี่ยเราเห็นเลยนะคะคนนี้พูดมาอย่างนี้คนนี้ทำอย่างนี้คนนั้นทำอย่างนั้นคนโน้นทำอย่างโน้นนะคะแล้วเก็บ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 หมดเลย แล้วก็กดมันเอาไว้กดมันเอาไว้กดมันกดมันเห็นไหมคะมันไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราแยกคำว่าอดทนกับเก็บกดออกมาต่างกันเพราะเก็บกดเนี่ยมันสามารถที่จะพุ่งออกมาตอนไหนก็ได้ กดมันไว้พุ่งออกมาตอนไหนก็ได้ทะลักออกมาตอนไหนก็ได้แต่อดทนเนี่ย มันเข้ามาปะทะเราเราอดไว้นะคะ อด ที่จะชูรสต่อที่จะปรุงต่อ แล้วก็ทนต่อสิ่งที่มาปะทะเราได้แรงปะทะเราได้ ทิ้งมัน มันมาแค่นี้แล้วมันก็ไปละเราอด มันมาแค่นี้มันก็ไปละเพราะเราทน เห็นไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละค่ะที่จะชวนกันว่าความอดทนเนี่ย เป็นสิ่งที่ เราทั้งหลายสามารถฝึกฝนเพื่อที่จะให้เราผ่านพ้นไปสู่สิ่งที่ดีกว่า สิ่งที่ดีกว่า ไม่ได้หมายถึง ความเป็นอยู่ความสะดวกสบาย ที่ดีกว่า แต่หมายถึงใจค่ะ ใจที่เป็นปกติ ที่ดีกว่าใจที่มันรุ่มร้อน กระวนกระวาย จริงไหมคะ เมื่อช่วงที่คุณนันสนีเปิดเพลงนี้จบคุณนันสนีก็ เล่าให้ฟังว่าลองสังเกตใจตัวเองดูว่า เวลาที่ฝนตกเนี่ย มัน ใจมันกระเพื่อมเหมือนกันนะเพราะว่าเรากังวล เราพะวงเรารู้สึก หงุดหงิดรำคาญ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคือฝนเนี่ยแหละนะคะเป็นอุปสรรค ต่อการ ทำอะไรของเราที่เป็นปกติ คือพอมีฝนมามันไม่ปกติ อันนี้เป็นสิ่งที่ คุณนันสินีได้แบ่งปันประสบการณ์ ก็เลยชวนมองว่าเรามาดูว่าทำไม เราถึงกระเพื่อมใจเราถึงหวั่นไหว ใจเราถึงไม่เป็นปกติกับก็แค่ฝนน่ะ ก็เลยชวนมองว่ามันอยู่ที่ความอยากของคนนะคะ จริงๆ เราลองสังเกตมันดูดีๆว่ามันมีความอยากอยู่ในนั้นน่ะ ถ้าถามชาวนารอฝนอยู่อ่ะ ฝนตกมาดีใจนะคะ ดีใจ ฝนไม่ตกแห่นางแมวเลยขอฝนนะคะ แต่คนเมืองกรุงฝนตกลงมา โอ้ยการจราจรติดขัดน้ำท่วมขังไปมาลำบาก ไม่สบายเสื้อผ้าเปียก เนี่ยคืออยู่ที่ความอยาก ถ้าเรารู้ว่ามันคือความอยาก แล้วก็ มองมัน <laughs> ชวนมองมันนะคะ ว่ามันมาจากอะไร ก็นี่แหละค่ะ เราส่วนใหญ่เราก็จะคิดถึงเรื่องความสะดวกสบายเป็นส่วนใหญ่ แล้วเราก็เห็นสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคขัดขวางความสะดวกสบาย ให้กับเราเนี่ย เป็นเรื่องที่เราไม่ชอบ เราปฏิเสธ มันก็เลยอึดอัดขัดใจกระเพื่อมไหว ถ้าเราเห็นมันดูมันมองมัน แล้วก็สลายมัน <laughs> นะคะ การสลายมันเนี่ย มันสลายได้ในสองระดับ คือไม่อยากละ ไม่เป็นไรละ ช่างมันไม่หงุดหงิดรำคาญละ ทนได้ทนได้นะคะ นี่คือในระดับที่หนึ่ง ระดับอีกลึกลงไปกว่านั้นก็คือ มองเห็นทุกอย่างมันมีความเปลี่ยนแปลง มันเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึง มันเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตนที่แน่นอน จีรังยั่งยืน เหตุการณ์นี้มามันก็เดี๋ยวมันก็ผ่าน อารมณ์นี้มาเดี๋ยวมันก็ไป โกรธมาเดี๋ยวมันก็หายนะคะ ดีใจมามันก็ไม่อยู่นาน ให้เห็นสิ่งเหล่านี้ค่ะ เป็นปกติ เป็นกิจวัตรประจำวัน ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ ฝึกฝน ฝึกฝนต่อไปแล้วได้ ให้ได้ และในที่สุดเนี่ย ระดับลึกลงไปที่จะสลายความอยากของเรา ใจมันไม่เอาเองค่ะ ใจมันไม่เอาเอง ใจมันปฏิเสธเอง ใจมันไม่รับเอง อันนี้เป็นในระดับของการฝึก จะเห็นได้ว่าในระดับที่สองเนี่ย ปราศจากความคิดเลยนะคะ ปราศจากความคิด ถ้าเราบอกว่า อุ้ยเราไม่เอาละ อะไรก็ตามในโลกนี้เราไม่เอาอะไรละ อันนี้ยังคิดอยู่ เดี๋ยวมันก็อยากใหม่นะคะ ถ้าหากว่าจะสลายความอยากให้ได้จริงๆ มันต้องฝึกฝนจนมีทักษะความชำนาญ เห็นอะไรเป็นความไม่แน่นอน เห็นอะไรมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เห็นอะไรมันไม่ยั่งยืนอยู่ตลอดเวลา ใจมันก็จะน้อมนำไป น้อมนำไป แล้วมันก็จะไม่รับเองไม่เอาเองถ่ายถอนออกเองสลัดคืนออกไปเอง นี่คือในอีกระดับที่เรียกว่าเป็นระดับของปัญญาซึ่งมันเกี่ยวกับใจโดยเฉพาะค่ะ ก็แบ่งปันกันสำหรับวันนี้นะคะ 91 สนทนาตื่นมาให้ติดตามกันต่อไปนะคะที่นี่ที่เดิมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะสำหรับ FM91 Trafficpro เรามีอะไรดีๆมาฝากกันทุกวันและก็ตลอดทั้งวันทั้งคืนด้วยเพราะสปพ FM91 ออกอากาศตลอด 24 ชั่วโมงค่ะสวัสดีค่ะ